คาถาบูชาพระธาตุพนม พระธาตุพนมเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง แห่งดินแดนอีสาน ซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา สร้างขึ้นในสมัยต้นพุทธกาลราวพ.ศ. 8 ได้บรรจุพระอุรังคธาตุกระดูกส่วนหน้าอกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า อัญเชิญมาจากชมพูทวีป โดยพระมหากัสสปะและพระอรหันต์500 รูป ตลอดจนท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าแถบลุ่มน้ำโขงเป็นประธานในการสร้าง ตั้งตระหง่านอยู่บนภูกำพร้าริมฝั่งโขง ครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวพุทธหากใครได้ไปกราบไหว้ องค์พระธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์เอกสัพพัญญู ย่อมเกิดความเป็นสิริมงคลแด่ตัวท่านและครอบครัว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องธรรมะผาสุข นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหฏฐิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะคิริสมิง ปัพพะเต มหากัสสเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสานะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณระชะตัง ระตะนัง ปะนีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหังวันทามิสัพพทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตะรายะ เหฏฐิมายะ อุปะริมายะ ทิสายะ กะปะณะคิริสะมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตะรายะ เหฏฐิมายะ อุปะริมายะ ทิสายะ กะปะณะคิริสะมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตะรายะ เหฏฐิมายะ อุปะริมายะ ทิสายะ กะปะณะคิริสะมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตะรายะ เหฏฐิมายะ อุปะริมายะ ทิสายะ กะปะณะคิริสะมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหฏฐิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะคิริสมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหฏฐิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะคิริสมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหฏฐิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะคิริสมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตตะรายะ เหฏฐิมายะ อุปะริมายะ ทิสายะ กะปะณะคิริสะมิง ปัพพะเต มหากัสสะเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรังคะธาตุง สิระสา นะมามิ คำไหว้ยอดพระธาตุ เสตะฉัตตัง สุวัณณะระชะตัง ระตะนัง ปะณีตัง พุทธอุรังคะ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา